เวลาเรามาเที่ยวป่านะครับ อย่างเงี้ย เรามาแคมป์ครับหรือเป็นแคมป์คาร์หรือว่าเดินป่าไปเนี่ยกลางคืนมันก็จะมืดสนิทเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ทำแสงสว่าง เดี๋ยวนี้มีตะเกียง LED เยอะแยะนะครับ
ครับผมอืม
ชาร์จไฟไปได้เปิดสะดวกก็คงมีได้ดูวิดีโอเปรียบเทียบตะเกียง LED ไปแล้ว
ครับ เรียบร้อย
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมว่าการออกมาแคมป์เนี่ย
ครับ
แสงไฟจากตะเกียง มันให้บรรยากาศที่แตกต่างมาก
ครับผม
นะครับ บางคนก็หลงใหลตะเกียงน้ำมันใหญ่ๆไปเลยนะครับ
อืม
แต่บางคนบอกอยากได้บรรยากาศแสงตะเกียง แต่ยังอยากได้อะไรง่ายๆ สะดวกสะดวก
อืม
ครับ
ก็ตะเกียงแก๊สครับ
ครับ
มีให้เลือกมากมายนะ
อืม
วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตะเกียงแก๊สสารพัดชนิดที่เรามี
ที่เรามีอยู่
มากมายเลย มันจะแยกเป็นประมาณ3ประเภท
ครับ
นะครับ ประเภทแรกก็คือ
ครับ
อะไรตู้
ประเภทแรกเป็นประเภทที่ให้แสง น้อยที่สุดแต่อย่าลืมว่าท่ามกลางความมืดมิดแสงนิดเดียวก็มีความหมาย
อืม
นะครับ ก็เริ่มจากอันแรกเป็นของ Black Deer ก็จะมี 2รุ่นด้วยกัน
มันเป็น แสงประเภทไหนแต่ว่าอธิบายก่อน
แสงประเภทเหมือนแสงเทียน
อ่า
ก็คือตะเกียงเราเรียกว่าตะเกียงเปลวเทียน
เปลวเทียนครับผม
เทียนเปลวเทียนนะครับ
มีหลากหลายมากมายมาก
เขาก็จะเร่งหรี่ได้
ครับผม อ่า
อย่างนี้นะครับ
ดีกับเทียนก็คือแรงได้ดีได้
ใช่ครับเร่งได้หรี่ได้ลมพัดไม่ดับนะครับ
ครับผม อืม
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าตะเกียงพวกนี้นะครับ เหมาะที่ใช้กับแก๊สซาลาเปา
ครับ
อ่า
นะครับ เพราะมันตั้งได้ในตัวมันเองถ้าใช้กระป๋องยาวมันจะสูงเกินไปแล้วก็ล้มง่าย
ถูกต้อง แล้วก็มีสิทธิล้มได้
ครับ
นะครับ
ถูกต้อง
ไม่ค่อยเปลืองหรอก มันใช้ไฟ
โอ้ไม่เปลืองครับ
ใช้แก๊สน้อยมาก
เล็กกระจิ๊ดเดียว
อันนี้ของผมเนี่ยใช้มา7 ปีแล้วครับ
ไม่เคยจุด
ใช่
อันนี้ชื่ออะไรตัวนี้สวยมากพี่ซื้อไปแล้วอันนี้
Candle ครับ
มันเป็นเทียนแล้วก็แก้วเนี่ยมันเป็นร่องๆนะให้แสง
รูปร่าง เป็นร่องอันนี้ให้
ให้แสง
คือ มันก็จะแบบ เรียกว่าเราก็จะเห็นขีดขีดอะผมไม่รู้
โอ้บรรยายได้ไม่ได้โรแมนติกเลย
คือมันมีความละมุนของแสงมากขึ้นนะ
นี่สวยนะอันนี้ผม
ด้วย
ซื้อใช้เองเลย
ที่จริงพวกแก้วมันก็เหมือนพวกคริสตัลอะไรอย่างที่มัน
อ่า
ให้ประกายออกมา
มันก็เลยต้องไม่ใช่แก้วเรียบขนาดนั้น
ไม่ แสบตา
เออต้อง
ครับ
สวยครับอันนี้ชื่ออะไรนะ
Candle ครับ
Candle
Candle
ถัดมาก็คือแกบครับอันเนี้ยวัสดุเขาจะไม่ใช่แก้วละเขาก็จะเป็น โลหะแทนแล้วก็เจาะรู
อันนี้ก็สวยอีกเหมือนกันนะ
อันเนี้ย
อืม
ผมลองเป่าแล้วก็ไม่ดับนะ ดับ อันนี้เป็นของไฟเมเปิลครับอันนี้รุ่นไฟฟลายจุดเด่นของเขาคือเขาจะแถมอันนี้มาให้ด้วย
เออ
ไอ้นี่
ผ้าคลุมแก๊ส
ผ้าหุ้มกระป๋องแก๊สนะครับ
กระป๋องแก๊สทำให้เกิด
ฟลายเนี่ยมันแปลว่าหิ่งห้อยครับ
นะครับ
อันนี้มันก็เลยเป็นทรงก้นหิ่งห้อย
อืม
สวยนะสวยแล้วผมชอบหมดเลยสวยทุกอันเลย
สวยครับ ครับ
อันนี้ รุ่นแรกที่เขาออกมาเลยคือ Orange Lantern นะครับจุดเด่นของเขาคือพอเลื่อนแก้วมาทางนี้มันจะเป็น
อืม
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
รู ร้อนครับมันจะเป็นรูทำให้เราจุดไฟแช็กก็จุดได้เลย
อ๋อ
นะครับถ้าเป็นพวกอย่างนี้คือต้องเปิดออกมา แล้วก็จุดอย่างนี้แล้วก็ครอบเข้าไปนะครับ
ไม่ต้องเมื่อกี้ก็จุดจากบนเลย
จุดข้างบนก็ได้อาจจะพึบพับนิดนึงโอเคครับผม ของพี่บีมั้งครับ
ของผมก็น่าจะเป็น ของ Coleman ก็มีอยู่รุ่นเดียวชื่อเรียก Lumia Lantern
เขารู้จักกันทั้งเมืองเลยนะ
ครับผมก็คือจริงๆก็ไม่มีอะไรง่ายๆด้วยรูปทรงที่ผมว่ามันเป็นรูปทรงที่ คลาสสิกนะแล้วก็เช่นกัน ปรับเปลวไฟได้
และ
ผมว่า
คนชอบถามว่าไอ้ขีดข้างๆมีไว้ทำไมครับ
ไหนครับ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
นี่เหรอ
โน่ไอ้ข้างขวาครับน่ะ
กิ่งๆอ่ะ
กิ่งอะครับ
มันก็มันเอาไว้ยึดแก้วไง
ไอ้เอาไอ้นั่นน่ะเหรอครับ
ใช่
ครับผม
ก็เป็นสปริงไว้ยึดแก้วไง
เอาไว้ยึดแก้ว
ใช่ครับนี่ครับ
อ๋อผมนึกว่าเลื่อนไปเลื่อน
มัน
ยึดโป๊ะไงครับ
มา
ไม่ใช่มันยึดโต๊ะครับยึดโต๊ะ
โอเค
ก็ Lumia Lantern simple ครับแต่ว่า น่าจะอยู่ในดวงใจของทุกคน
สวยงาม มันสวยงามอ่ะมันสวยงามผมว่า
<laughs> ฝนสวยงามครับผม
ตะเกียงเปลวเทียนเนี่ยมันสวยมากมันไม่ได้สว่าง
ใช่ครับผม เอางี้ดีกว่าผมว่ามันเป็นหนึ่งในที่ผมอยู่ในกล่องที่ผมออกไปแคมป์ทุกครั้งจะมี
7 ปีใหม่มากเพราะไม่เคยจุด
เอ็มมีจริงๆอันนี้คือเอาอันสวยๆมาเพราะอันที่ใช้อยู่เนี่ย <laughs> แตกครับ
แล้วยังไงต่อคราวนี้นี่ตะเกียงเปลวเทียนแล้วต่อไปคือมันจะมีตะเกียงแก๊สขนาดเล็กนะ
ครับผม
ที่พวกเราใช้กันมานานมากพวกนี้
อืม
เราพกติดกล่องแคมปิ้งไปตลอดเวลาบางอันก็เหมาะสำหรับเดินป่าเลยเล็กเลย
ใช่
ลองดูสิของน้าอะไรนี่
ก็คือตัวนี้คือ Frontier ก็คือตะเกียง Coleman
Coleman Frontier
คือเขาจะมีไส้ที่ทำจาก ใย
ใยหิน
ใยหินก็คือไส้ตะเกียงเอาง่าย
เป็นไส้ตะเกียงนะครับอันนี้เรามีวิดีโอที่แนะนำการจุดการเผาไส้ตะเกียงอยู่ต่างหากนะครับ
ๆครับผมใช่ครับผมครับผม
มันจะมีไส้อยู่ข้างในนะครับ
อันนี้คือเราใส่เข้าไปแล้วนะครับก็คือง่ายๆก็คือเราเปิดแก๊ส กด ก็จะได้แสงสว่างที่ นะแล้วอันนี้คือมันก็โป๊ะก็จะเป็นโป๊ะแบบสีขุ่น ก็คือ Frontier ของ Coleman
ครับ
ก็จะสว่างกว่า
ก็คือมันคนละแบบมันต้องบอกคนละแบบนะคนละแบบมาก
อ่า
อันนี้คือมันใช้ได้สำหรับวงประมาณ 4-5 คนนะผมว่าแบบนั่งกินข้าวแขวนจับแขวนไว้ในแคมป์
ใช่ สามารถใช่ก็จะมี
นะ
ที่แขวนให้ด้วย
แบกไปเดินป่าก็ได้เพราะมันใช้แก๊สกระป๋องเดียวกับที่เราทำกับข้าว
ครับผม แล้วก็ของพวกนี้มันก็จะมีกล่องมาให้หมดนะครับ
อืม
กล่อง
ที่จริงตะเกียงทุกตัว
มีกล่องมาให้คือ
มีกล่อง
safe แบบจะพาพกพาไปไหนก็ได้ถูกต้องครับ
แข็งแรงเอาไปไหนก็ได้ อันนี้ดูของก๊อปปี้ไปแล้วมาดูของจริง
ของ Coleman ก็ปี้อะไรแล้ว
ขอโทษ อันนี้ Primus นะครับ Easy Light
อืม
นะครับ Easy Light นี่ก็เป็นตะเกียงที่เราใช้กันมานานมากตั้งแต่เปิดร้านเลยนะ
<laughs> ใช่
โอ้โห
สังเกตดูนะครับแป๊กเดียว
ผมมองไปลุ้นไป
ไม่ใช่แป๊ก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 เนี่ย เขาถึงชื่อ Easy Light มันจุดง่าย
เออ
นะครับก็จะเป็นแสงนวลตากระจกฝ้าแบบนี้สวยงาม
อืม
มีกล่องมาแข็งแรงมาก นะครับ อันนี้ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Micron Lantern
อืม
เป็นตะเกียง Primus ที่ออกแบบมาให้แบกไปได้
ครับ
ผมเมื่อก่อนผมแบกเข้าป่าบ่อยมาก Micron Lantern
ตัวนี้ผมก็มีครับ
นะครับตัวนี้ Micron Lantern ตัวนี้ มีที่จุดในตัวเหมือนกันนะครับน้ำหนักไม่เยอะเลย ผมถ้าจำไม่ผิดมันประมาณสัก100 กรัมเท่านั้นเองนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ จุดง่ายๆ
บอกก็จุดทีเดียวติด
อะไรนะ
จุดทีเดียวติดเลย
ก็ อันนี้อีกอันหนึ่งซึ่ง ผมก็มีใช้มาเป็น10 ปีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เอาของใหม่มาให้ดูเหมือนกันเพราะของเก่ามันเถอะมาก อันนี้เขาเรียกว่า Micron Lantern Mesh นะครับก็เป็น
อ่า
Micron Lantern เหมือนกันแต่ว่า ตัวมันไม่เป็นแก้วมันเป็นตะข่ายเพื่อจะให้เวลาแบกเข้าป่าไม่ต้องกลัวมันแตกง่ายๆนะ
ถูกต้องอืมครับ
เหมาะมากใช้กับแก๊สกระป๋องเล็กๆก็ได้นะครับ ก็ จุดติดนิ่มๆเลย
อ่า
แสงก็จะแสบตานิดนึงเพราะไม่มีฝ้านะครับ
อ่า
อืม
พวกนี้ก็จะ ให้แสงสว่างตัวถ้าตัว Easy Light เนี่ยก็ประมาณ80แรงเทียน
ครับผม
ตัวเล็กนี่ก็70แรงเทียนสว่างกว่าไอ้เปลวเทียนนี่ประมาณ 70-80 เท่าอ่ะ
ครับผมครับ
นะ
แล้วครับแต่ว่ามันคือผมว่ามันเป็นอารมณ์นะของตะเกียงพวกนี้มันเป็นอารมณ์
ใช่ใช่
ถ้ามันมืดสนิทแล้วแสงนิดเดียวมันก็ใช้ได้
นะครับผม
คือพูดจริงพวกเราเวอร์เองอ่ะ
นะครับ
ใช่
เวลาเราไปเดินป่ากับเพื่อนๆก็เห็นเขาจุดเทียนเล่มเดียว เราก็อยู่กินข้าวกับเขาได้นะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วน้ำมีอะไรอวดกว่านี้
ก็คือจริงๆแล้วพอถึง เรื่องตะเกียงนะครับก็คือจะเป็น ใหญ่มาหน่อยก็คือเรียกว่า คือเรียกนี่คือตัวเรียก North Star North Star Gas
อืม
ก็คือ
ในหมุนโลโก้
ลักษณะ
North Star ไปให้เขาเห็นเลย
คือลักษณะเด่นก็ ของไส้ของ North Star ก็คือการที่ไส้เนี่ยเป็น ลักษณะพิเศษ
เปิดแก๊สหน่อยดิให้มันติดเต็มไส้หน่อยดิ ต้องอย่างนี้
อ่า
คือแสบตาใช่ไหม
โอ้แรงครับ
คือ North Star เนี่ยมีตะเกียงน้ำมันนะครับ
ถูกต้อง
เป็นตะเกียงน้ำมันที่พวกเราชอบใช้
อืม
ใช
มาก
่
แต่หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากได้ความสะดวกก็คืออยากได้แก๊ส
ถูกต้อง
ครับ
ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก
อ่า ครับผม
มันเป็นตะเกียงที่ให้แสงสว่างแบบอบอุ่น
ถูกต้อง
สว่างทั้งแคมป์เลยตัวเดียว
สามารถอยู่กันเนี่ยเป็นสิบสิบคนสบายๆ
ใช่
ครับผมก็คือ
แล้วก็
North Star Gas นะครับ
ถ้าจะเริ่มต้นตะเกียงที่แบบ
ใช้ง่าย
สว่างใช้ง่ายใช้แก๊สตัวนี้น่าสนใจมาก
อ่า ครับผม
แล้วหรี่ได้มากกว่าตะเกียงน้ำมัน
ครับ
ดับ <laughs> บอกให้หรี่ไม่ดับ
ให้หลีไม่ดับก็ปรับก็ได้ก็จุดง่ายๆเหมือนกันครับก็คือลักษณะการ
อ่า
มีแมกนีโตในตัว
ถูกต้องครับ
อืมแต่ถ้าเป็นตะเกียงน้ำมันมันหรี่มากไม่ได้
ถูกต้อง
เป่าไม่ดับนะเป่าไม่ดับตู้เราไหม
<laughs> แต่ว่า ถ้าคิดว่า North Star ยัง ให้แสงสว่างนำทางไม่พอนะครับผม ผมมี
ต้องสตาร์ดับเบิล
มีแว่นกันแดดไหม
นี่ครับผม
อันนี้กลัว
Nova Lantern นะครับด้วย เขาใส่ไส้ North Star ออกไปส
ไม่ใช่แว่นกันแดดหรอ
องตัวครับ <laughs> เอาให้แจ่มแมวกันไปเลยคือแบบว่าขนาด แสบตาครับแต่ว่าคือมันสว่างมากสว่างมาก
คือน่าจะเป็นตะเกียงแก๊สที่สว่างที่สุดแล้ว
ใช่ครับผม
คืออันนี้เหมาะสำหรับถ้าเรามีลานกว้างๆลานแคมป์นะ
ถูกต้อง
คือไปกัน10 กว่าคนนี่ตะเกียงดวงเดียว
เอาอยู่ครับ
แล้วก็ฉุดง่ายใช้ง่ายนะเป็นใช้แก๊สกระป๋อง
ถูกต้อง ก็ ด้วยตัวเขาเองเนี่ย
มีขาเสร็จเลย
มีขาให้เสร็จเลยปุ๊บไม่ต้องกังวลว่าจะล้ม
แขวนได้ด้วย
สามารถตั้งกับพื้นได้แล้วก็แขวนได้ด้วยได้สองทาง
อืม
สว่างสุดจริงๆอันนี้
ถูกต้องครับโนวาครับ
Northern Nova Northern Nova
เหมือนกับพก North Star ไปสองตัว
ถูกต้อง
ผมว่านี่คือ มันเป็นทางเลือกนะที่สร้างบรรยากาศ
ครับ
ผมว่าสร้างบรรยากาศได้อบอุ่นแปลกใหม่ไปกว่าตะเกียง LED
อืม
แต่ไม่ยุ่งยากเหมือนตะเกียงน้ำมัน
ถูกต้อง
นะสำหรับคนที่แบบต้องการทางเลือกแบบตะเกียงแก๊สนะ
ใช่
มีให้เลือกมากมายเลย ชอบแบบไหนสักแบบไหนก็ลองเลือกกันแล้วกัน
ถูกต้อง
สองแบบสามแบบก็ได้
ครับผม ก็ ตะเกียงมีไว้จุด
แน่นอนไม่ได้เอาไว้ผัดทอดกระทะไม่ได้ใช่
เอาเหรอ
ไม่ได้เอาไว้ผัดไข่อะไรงั้นโอเคลองเลือกดูครับตะเกียงมีให้เลือกมากมายเลย
ครับผม